Civic FD ครับ ปี 07 สีน้ำเงินนะครับ ต้องรับเข้ามาในวันนี้เติมน้ำมันไปแล้ว600พอใช้หมดไปแล้วก็เติมอีก600ได้เรื่องอยู่นะครับยังไงมาดูกันก่อนว่าเฮ้ยมีอะไรให้บ้าง เดี๋ยวไงไปเจอกันที่ ขอบถนนก่อน ถ้าถามว่ารถได้อะไรบ้างนะครับรถเนี่ยได้ฝาคาร์บอนนะครับสีน้ำเงินกิฟเลย แสงมันจะเยอะแยะหน่อย TE 37สีน้ำเงิน โอ้ยหล่อจริง สีใหม่เลยนะครับ สีเนี่ยผมให้ประมาณ ระดับหนึ่งเลย เนาะ ท่อ JS ลองดูก่อนนะครับว่าชอบหรือเปล่า 268,000 บาท 268,000 บาทผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อน 5,000 กว่าบาทฝาคาร์บอนฝาหน้าคาร์บอนไร้ตำหนิครับสวย ดิฟฟี่ ZD ครบ ถ้าหาอยู่เนี่ยเราหาบิวได้เลย ภายในนะตัวท็อปสีดำ สวยมากนะ ขอให้ดูก่อน ดิฟฟี่ ZD อยู่นี่ ตัวท็อปนะครับพวงมาลัยคาร์บอน หุ้มเกียร์คาร์บอนคาร์บอนหมดเลย เนาะเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวมองเผื่อมองไม่เห็น นี่คาร์บอน พี ZD ภายในสีดำโอ้โห เข้าท่า ผ่อน 5,000 บาทนะผ่อนไม่ต่าง PCX มากเลย แค่ว่าเป็น6 ปีนะ PCX ก็น่าจะ2-3 ปี3 ปีมีแน่นอน มีเรื่องเดียวที่ยังไม่รู้เลยเนี่ยคือไมล์แสนเดียวไม่รู้ไมล์แท้หรือเปล่าตอนซื้อเข้ามาผมก็ยังไม่ได้เช็ค ยังไงผมรับประกันให้ละกันเนาะถ้ามันไม่ตรงไงผมจะบอกครับผม ต่อบิวได้เลย095 094 896 4226นะครับ 094 896 4226นะครับโทรหาบิวได้เลยขอบคุณครับ FD นะครับสีน้ำเงิน ได้เรื่องเลยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ โอ้โห แสงมันจะส่องไปซะหน่อยดูกล่องกล้องก่อน แสงมันสว่างเกิน ดีๆนะครับทุกท่าน